สวัสดีครับ วันนี้จะมาลงทะเบียนยืนยันตัวตน ให้กับคุณแม่ หลังจากที่ได้ สมัคร เราชนะ ไปแล้วเมื่อ เช็ค วันที่แปดนะครับ สมัครเมื่อวันที่ยี่สิบเก้า เช็คว่าผ่านวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็ แอป เป๋าตังของธนาคาร ได้อัปเดต เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุด สิบจุด สามสองจุดศูนย์ นะครับ ก็เดี๋ยว มาทำการอัพ วันนี้รอทั้งวันไม่ต้องไปไหนแล้วครับ อยู่ รออัพ เข้าไม่ได้นะครับ ทั้งวัน ก็อาจจะมีส สมาชิกเพื่อนๆคนไทยได้ลง ทะเบียนกัน ครับเดี๋ยวมาลองเลยครับ เนี่ยครับ เกิด อุบัติเหตุ ต้องลองใหม่อีกครั้งครับ ขออภัย กำลัง ไม่สามารถทำรายการได้ในขนาดนี้ เดี๋ยวลองลงอีกครั้ง ก็ยังไม่ได้ครั้งที่สอง ก็ไม่รู้จะใช้ความพยายาม อีกกี่ครั้ง เดี๋ยวต้องรอช่วงค่ำๆฮะ เดี๋ยวซาซา ไม่ได้ ขออภัย อาจจะมี ผู้คนมาใช้เยอะ ต่างคนต่าง ช่วยกันกด สามสิบล้าน ยี่สิบแปดล้านคน ถ้าแย่งกันกดไปที่แอปเดียว ก็คงไม่ได้ เดี๋ยวให้ติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้ยังไม่ได้ครับ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้จะมา ลงทะเบียนยืนยันตัวตนให้กับ คุณแม่นะครับ นี่ก็ โทรศัพท์เครื่องเก่า เดี๋ยวเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ครับ แอปพลิเคชัน แอปพลิเคชัน เป๋าตังนะครับ หมุนเป๋าตัง กดเข้าไปเลยครับ นี่ก็ ทำการสมัครไว้แล้วครับ เดี๋ยว ใส่รหัสพิน ครับ เดี๋ยวเรามากดพินกันเลยครับ เพื่อเข้าสู่แอปพลิเคชัน เป๋าตัง อ่า เข้ามาได้แล้วครับ เดี๋ยวไปที่ G Wallet อ่า แม่เตรียมบัตรประชาชน นะครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้ เพื่อยืนยันตัวตนนะครับ ถ่ายบัตรประชาชนแล้วก็ ถ่ายใบหน้า แล้วก็รอรับ โอ ที พี ใช่ไหม รหัสยืนยัน เดี๋ยวเข้าไปเลยครับ ครับ ก็ กดยอมรับครับ ไม่ยอมรับเขาก็ ไม่ ไม่ไปต่อไม่ได้ครับ กดตกลงครับ แล้วก็ กดอีกรอบนะครับ สองครั้ง อ่า แล้วก็เข้ามาสู่หน้านี้นะครับ เราจะ ยืนยันได้สองอย่างนะครับ ถ้าเป็นสมาชิกของบัตร ของธนาคารก็ หรือว่าเป็นลูกค้าของธนาคารก็ยืนยัน กรุงไทย เน็ก นะครับ แต่อันนี้ จะยืนยันด้วยบัตรประชาชนให้คุณแม่นะครับ กดไปเลยครับ เตรียมถ่ายรูปนะครับ เตรียม เอ้ย ถ่ายรูป เตรียมถ่ายบัตรประชาชนครับ แล้วก็ ถ่ายให้อยู่ในกรอบนะครับ เนี่ยจะมีกรอบ ก็ลองกันตรงนี้เลยครับ
เจ้าเด็กโง่ ข้าจะไม่ต้องการเจ้าได้ยังไง ข้าเพิ่งจะบอกบ่าวไพร่ให้ตัดเย็บเสื้อผ้าชุดใหม่ให้เจ้า แล้วหากเจ้าอยากกินอะไร
เดี๋ยวรอสักครู่
ข้าจะเข้าเมืองแล้วให้พ่อครัว
ใส่ชื่อนามสกุล อ่า
เบื่อข้าก็จะพาเจ้าไปเดินเล่น
มีชื่อ ใส่ชื่อนะครับ ภาษาไทย
ข้าหลี่ชูเฟยก็จะทำให้เจ้าสมหวัง เออเอ่อเจ้าเป็นเป็นอะไรไป ไม่สบายใจอีกเหรอ
ท่านพี่ชู ท่านดีต่อข้ามากจริงๆค่ะ
เรากดยืนยันนะครับ
แม่นางไปเจอ ตอนนี้เจ้าพักผ่อนในห้องสักครู่นะ
อ่า
ส่วนข้า จะออกไปดูว่าสมุนไพรที่เจ้าต้องการเนี่ยมาถึงหรือยัง จากนั้นจะไปทำความสะอาดห้องทอผ้ากันน่ะดีไหม
อ่า อันนี้ก็ มารูปแบบนี้อีกครับ เดี๋ยวต้องรอลองอีกครั้ง นะครับ
แรนรู้ว่าทุกคนต้องเคยเจอกับโมเมนต์แบบนี้ สูดหายใจลึกๆ แล้วดื่มแรน
คงต้องรอช่วงค่ำแล้วครับ
ไปออดิชั่นบทใหม่กัน แต่ผมฉันสั้นน่ะ มันไม่เข้ากับบทเลย ลองซันซิลดูสิ